สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนน้องๆเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมง คอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย และคลิปนี้นะคะจะพาน้องๆไปรับของฟรีที่เป็นหมวกเหยี่ยวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยค่ะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นและน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย มาเราไปดูกันว่าทำยังไงเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกัน และเมื่อน้องเข้ามานะคะ วิ่งมาด้านซ้ายน้องๆเห็นคำว่า out for stock เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะใจเย็นๆฟังคลิปนี้ก่อน ซึ่งการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้คือการที่น้องจะต้องชนะ สิบ ครั้งหรือ สิบ win นะคะแนะนำให้มาทำกับเพื่อนแล้วให้เพื่อนยอมเกมนะคะน้องๆจะได้เร็วนะคะสลับกันก็ได้ค่ะ ให้น้องวิ่งมาที่สนามนะคะจากนั้นให้น้องเลือกคำว่าซิงเกิลนะคะหรือเล่นคนเดียว จะเล่นเป็นดูโอก็ได้นะคะน้องๆแต่ก็ต้องไปแข่งกับคนอื่นอยู่ดีนะคะและวิธีการเล่นเนี่ยหลายๆคนที่ดูคลิปพี่แป้งโชว์เป็นประจำเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า map นี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะคะคือการที่เราโต้ไปโต้กลับเทนนิสกับชาวบ้านเขานั่นเองค่ะ ซึ่งให้น้องๆวิ่งไปให้วงกลมให้ทันซึ่งให้น้องๆเนี่ยวิ่งไปตรงวงกลมให้ทันนะคะ สมมติน้องๆเล่นชนะเนี่ยมันจะเขียนชื่อน้องๆว่า win อยู่แล้วแปลว่าน้องชนะ ให้น้องเนี่ยเข้าไปเล่นแบบนี้เรื่อยๆวนอยู่อย่างนี้นะ จนกว่าตัวเองจะชนะทั้งหมด สิบ ครั้ง ซึ่งพอน้องๆเนี่ยชนะมันจะมีปุ่มคำว่าเคลมให้น้องๆกดน้องสามารถกดได้นะคะ แต่มันไม่ใช่เคลมของฟรีนะคะ แต่ซึ่งพี่แป้งชมอะวิ่งมาแล้วเว้ยตอนที่ยังไม่ได้กดเคลมอะมันไม่มีคำว่าเคลมให้พี่กดรับของฟรี หากน้องๆนะคะ ไม่ขึ้นคำว่าเคลมให้กดรับของฟรีตรงของเนี่ยที่มันตั้งอยู่เนี่ยให้น้องออก map แล้วเข้าใหม่ดูค่ะ แล้วกดคำว่าเคลมอีกทีนึงนะคะ ที่มันเป็นเคลมที่ขึ้นมาใหม่ให้น้องๆเนี่ยแล้วกดปิดไปจากนั้นเราวิ่งมาที่อีรูปปั้นที่มันมีของโชว์ตรงเนี้ยว่ามันมีเคลมอะขึ้นไหมเพราะพี่แป้งชมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือไม่ bug นะคะลองออก map เข้าใหม่ดูอีกรอบนึงนะคะเพราะบางทีตอนที่พี่เล่นเสร็จแล้วได้ win มาพี่วิ่งมามันไม่มีเคลมให้พี่กดเว้ยพี่ก็ลองออกเข้า map ใหม่มันเลยมีคำว่าเคลมพี่ก็กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยซึ่งพี่ไม่รู้นะคะว่า map นี้เนี่ยของฟรีซึ่งพี่ไม่รู้นะคะว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันจะ restock ไหมตอนนี้พี่ทำได้พี่เลยมาบอกก่อนเด้อ